บรรยากาศแห่งความสุขสนุกสนานอย่างนี้เกิดขึ้นแทบทุกวัน ที่โรงบรรจุผักของกลุ่มเกษตรกรปลูกพืชผักตำบลทุ่งโป่งอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น แทบไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ว่าพื้นที่เขตอับฝนในภาคอีสานที่พื้นดินส่วนใหญ่เป็นดินทรายจะมีวันเช่นนี้ ความอุดมสมบูรณ์ของพื้นดินรวมทั้งพืชผักที่หลากหลายเหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ชาวบ้านและหลายหน่วยงานร่วมกันพลิกฟื้นผืนดินที่ต้องรอคอยน้ำฝน ปลูกพืชเชิงเดี่ยวและปลูกข้าวได้เพียงปีละครั้ง ให้กลายเป็นแปลงพืชผักสวนครัวที่ออกผลผลิตส่งขายได้ตลอดทั้งปี
เมื่อก่อนนี้ไม่มีที่กักเก็บน้ำคือน้ำมาแล้วก็ไหลผ่านไปเลย ทีนี้ช่วงนี้คือมูลนิธิได้มาช่วยเราทำฝายกั้นน้ำแล้วก็จะทำให้เกษตรกรมีน้ำใช้รดผักทำให้ผักเราสวยงามขึ้นอวบอิ่มขึ้นค่ะ
ปลายปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มูลนิธิปิดทองหลังพระสืบสานแนวพระราชดำริ ร่วมกับหลายหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือ โดยยึดการทำงานแนวพระราชดำริ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา ด้วยโครงการพัฒนาและจัดหาแหล่งน้ำซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของการทำเกษตร
เริ่มแรกคือจะมีการสำรวจพื้นที่ก่อน พื้นที่ตั้งแต่แหล่งเกิดน้ำต้นน้ำแล้วก็มาถึงปลายน้ำค่ะ คือสำรวจแหล่งน้ำตั้งแต่ห้วยสำรวจเส้นทางน้ำที่ทางมูลนิธิจะเดินสายน้ำเข้าไปให้ได้ค่ะ
กระทรวงมหาดไทย สนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ระบบน้ำ โดยมีสำนักงานเกษตรจังหวัดขอนแก่น และสำนักงานเกษตรอำเภออุบลรัตน์เป็นผู้รับผิดชอบดำเนินงาน มีการปรับปรุงคลองส่งน้ำและสถานีสูบน้ำ สร้างและซ่อมฝายชะลอน้ำ รวมถึงต่อท่อส่งน้ำจากบ้านจระเข้ยาวกว่า สี่พันแปดร้อย เมตร เพื่อให้พื้นที่ปลายน้ำอย่างบ้านหนองผือมีน้ำใช้อย่างทั่วถึง พร้อมทั้งพัฒนาโซลาร์เซลล์ สูบน้ำในแปลงเกษตร และปรับระบบประปาน้ำลึก เพื่อให้ทั้งครัวเรือนและแปลงเกษตรได้มีน้ำใช้กันตลอดทั้งปี จากพื้นที่เดิมที่เคยได้รับประโยชน์จากการใช้น้ำเพียง สองพัน กว่าไร่ ขยายเป็นกว่า หนึ่งหมื่น ไร่
เมื่อก่อนนี้เราก็อาศัยน้ำตามห้วยตามหนองที่ไหลผ่านไปไม่มีที่กักเก็บมูลนิธิได้มาช่วยเราทำฝายกั้นน้ำเราก็จะมีที่กักเก็บน้ำ
ชาวบ้านยังได้เปิดรับความรู้ใหม่ๆด้านการเกษตรทั้งการปรับปรุงดินการปลูกผักตามมาตรฐาน จี เอ พี การวางแผนปลูกคำนวณต้นทุนและเข้าถึงความต้องการของตลาด